เรือใบวางแผนระยะยาวเล็งเชสสานต่อเป๊ปมีรายงานนะครับบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับกำลังวางแผนระยะยาวเลยครับด้วยการจับตามองเชสฟาเบรกาสกุนซือของโคโมนะครับว่าจะให้มารับงานแล้วก็สานต่องานของเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับโดยฟาเบรกาสนะครับซึ่งเป็นอดีตมิดฟิลด์รุ่นน้องในนามทีมชาติสเปนแล้วก็บาร์เซโลนาครับผลงานยอดเยี่ยมทั้งตอนเล่นกับเชลซีอาร์เซนอลรวมถึงบาร์ซ่าด้วยเนี่ยตอนนี้ก็เป็นผู้จัดการทีมเป็นโค้ชให้กับโคโมนะครับทีมในเกาโชเซเรียอาและก็เป็นคนพาโคโมนะครับเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่เกาโชเซเรียอาได้หลังจากตกชั้นไปนานกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับและผลงานการคุมโคโม่ก็ต้องบอกว่าเป็นทีมเล็กแต่ว่าสู้กับทีมใหญ่สนุกเลยครับซึ่งก็มีรายงานนะครับบอกว่าณตอนนี้ซิตี้กำลังวางแผนระยะยาวครับเสริมทัพก็เสริมแต่นักเตะเรียกว่าอายุน้อยๆถึงแม้ว่าเป๊ปเนี่ยจะต่อสัญญากับทีมไปสองปีครับแต่ถ้าเกิดว่าเป๊ปวางมือเมื่อไหร่เนี่ยนะครับก็เล็งไปที่ฟาเบรกาสว่าจะให้มาสานต่อเนื่องจากสไตล์การคุมทีมแล้วก็ด้วยความที่เป็นตำแหน่งมิดฟิลด์เหมือนกันมันสมองเหมือนกันแล้วก็น่าจะรับลูกต่อจากเป๊ปได้อย่างไร้รอยต่อเหมือนกันนะครับโดยสื่อในต่างประเทศเนี่ยรายงานว่าอาจจะดึงเชสฟาเบรกาสครับมาเป็นผู้ช่วยของเป๊ปกวาร์ดิโอลาก่อนเลยอย่างน้อยสักหนึ่งปีเพื่อให้เรียนรู้งานของเป๊ปแล้วค่อยมาสานต่อครับแต่ก็เชื่อกันว่าฟาเบรกาสคงจะไม่กลับมาเป็นผู้ช่วยแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาเป็นกุนซือเต็มตัวแล้วถ้าเกิดว่าซิตี้อยากได้ก็คงจะเอามาเป็นผู้จัดการทีมตัวจริงไปเลยดังนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าไอ้โปรเจกต์ระยะยาวของเรือใบเนี่ยมันจะเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนเพราะว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับก็ประกาศว่าจะอยู่กับซิตี้ต่อและสัญญาที่ต่อไปสองปีน่าจะเป็นสัญญาฉบับสุดท้ายก่อนที่เขาจะออกจากเรือใบสีฟ้าไปนะครับก็เดี๋ยวรอดูแหละครับว่าโปรเจกต์ระยะยาวครับในการซื้อดาวรุ่งหลายๆคนเนี่ยมาร่วมทัพแล้วก็สร้างทีมใหม่ของแมนซิตี้แล้วก็ถ้าเป๊ปวางมือจริงๆเนี่ยกุนซือคนต่อไปของเรือใบสีฟ้าจะเป็นใครจะเป็นเชสหรือไม่ลองดูกันได้นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันแฟนๆเรือใบคิดเห็นอย่างไรเป๊ปโอเคไหมถ้าจะอยู่ต่อแค่สองปีแล้วคนมาแทนเป๊ปจะเป็นเชสหรืออยากได้ใครเนี่ยก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ